สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะพามาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับเมสซี่กันนะครับ หลังจากที่เฮียไปพักร้อนก็ไม่ค่อยมีข่าวอะไรออกมาเลยเนาะส่วนมากก็จะเห็นคนถ่ายคลิปมาเนาะเห็นเมสซี่เนี่ยใช้ชีวิตแบบชิลๆตามที่เขาเนี่ยต้องการนะครับล่าสุดก็มีการเผยแพร่ภาพออกมาเนาะเมสซี่เนี่ยเพิ่งไปปั๊มเวลมาแบบแน่นแน่นปักเลยนะครับนั่นแหละครับก็เรียกได้ว่าเป็นการเตรียมความพร้อมเนาะอินเตอร์ไมอามี่ฤดูกาลหน้าก็มีลุ้นหลายถ้วยเลยนะครับส่วนกับทีมชาติอาร์เจนตินาก็มีศึกโกปาอเมริการออยู่นะครับก็เรียกได้ว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยได้ดูบอลกันแบบจัดหนักจัดเต็มครับมีศึกยูโรด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่านอนตุนเอาไว้เลยนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับหลุยส์ซัวเรซเนาะมีข่าวมาว่าปิดดีลได้แล้วนะครับฤดูกาลหน้าจะได้เล่นร่วมกันนะโดยสัญญาก็จะเป็นสัญญาหนึ่งปีนะครับบวกออปชั่นขยายอีกหนึ่งปีอะไรประมาณนี้เนาะที่สื่อหลายสำนักรายงานนะครับก็รอดูครับจนกว่าจะชูเสื้อเนาะแม้ว่าจะมีข่าว confirm ออกมาขนาดไหนจะกี่สำนักเนาะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องรอแบบ official ชูเสื้อเซ็นสัญญากันเนาะแต่มันก็เป็นข่าวที่ทำให้แฟนบาร์ซ่ารวมถึงแฟนอินเตอร์ไมอามี่แฟนเมสซี่ชื่นใจได้เนาะแล้วก็อยากให้เกิดขึ้นด้วยนะครับถ้าเกิดว่าทั้งคู่ได้โคจรมาเจอกันอีกครั้งก็จะเป็นอะไรที่ดีต่อใจมากๆเนาะเมสซี่ซัวเรสบูสเกตอัลบาโอ้โหนี่มันบาซ่าสาขาสองชัดๆต่อมาครับก็เรียกได้ว่ากระแสแรงจริงๆนะครับกับกระแสของเมสซี่ในฮ่องกงตั๋วเนี่ยหมดเกลี้ยงภายในหนึ่งชั่วโมงครับโดยรายละเอียดตรงนี้นะครับก็คืออินเตอร์ไมอามี่เนี่ยมีโปรแกรมที่จะอุ่นเครื่องที่ฮ่องกงเนาะณสนามแห่งชาติของที่นั่นซึ่งมีความจุ สี่หมื่น ที่นั่งนะครับโดยเกมจะเตะกันในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ปีหน้าและเชื่อกันว่าลิโอเนลเมสซี่ก็จะร่วมทริปนั้นด้วยนะครับด้วยเหตุนั้นจึงทำให้ตั๋วที่เข้าชมเกมอุ่นเครื่องนัดนี้นะครับราคาสูงขึ้นพอตัวเลยครับเพราะขนาดตั๋วราคาถูกที่สุดนะครับก็ยังมีราคาหนึ่งร้อยสิบสามดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สามพันแปดร้อยสี่สิบสอง บาทส่วนตั๋วที่มีราคาแพงที่สุดก็สองร้อยหกสิบห้าดอลลาร์เนาะดอลนี่ดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทแต่ถึงอย่างไรครับกระแสเนี่ยดีมากๆเลยครับมีแฟนบอลเฉียดสองล้านนะครับแย่งตั๋วดูเมสซี่เตะที่ฮ่องกงครับจนเว็บล่มก็คือมีคนเนี่ยไปเข้าคิวออนไลน์ก่อนเปิดขายตั๋วผ่านแอปพลิเคชันของฝ่ายจัดแหละครับในวันที่สิบห้าธันวาคมถึงเกือบสองล้านคนนะครับและก็ขายหมดอย่างรวดเร็วนะครับโดยชาวเน็ตจำนวนมากก็โพสต์โซเชียลมีเดียภาพแอปล่มเนาะขึ้นข้อความว่า Error เนื่องจากมีคนล็อกอินเข้าแอปมากเกินไปนะครับซึ่งทางด้านมิเชล ลาบูเนียประธานและ ซี อี โอ ของ เทคเลอร์ เอเชีย บริษัทที่รับจัดแมตช์ดังกล่าวนะครับก็เปิดเผยว่ารู้สึกทึ่งกับกระแสการตอบรับมหาศาลจากแฟนๆซึ่งก็ไม่แปลกหรอกครับเพราะว่าเมสซี่นะครับไปเตะที่ฮ่องกงครั้งสุดท้ายก็ปี สองพันสิบสี่ โน่นเลยนะครับทำให้มีคนแย่งซื้อตั๋วกันมากมายขนาดนี้โดยที่ เซาธ์ ไชน่า มอร์นิ่ง โพสต์ ก็เปิดเผยแล้วครับว่าตั๋วเนี่ยขายหมดเกลี้ยงภายในหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับทั้งที่ตั๋วมีราคาแพงระดับหนึ่งเลยทีเดียวแต่ก็ถือว่าคุ้มครับได้เจอทั้งเมสซี่ จอร์ดิโอบาบุสเกตเนาะถ้าเกิดลุยซัวเรสไปอีกก็โอ้โหยิ่งคุ้มไปใหญ่นั่นแหละครับก็ไม่แปลกหรอกครับขนาดที่เมกานะครับประเทศที่แบบมีความบันเทิงคับคั่งอยู่แล้วนะครับก็ยังมีคนมาแย่งซื้อตั๋วเมสซี่เลยนัดไหนที่มีรายชื่อเมสซี่ติดทีมไปเนี่ยนัดนั้นตั๋วจะขายหมดเกลี้ยงแล้วก็มีคนแบบไปขายต่อด้วยนะครับอัพราคากันแบบสูงมากก็นั่นแหละครับคร่าวๆอัปเดตข่าวเมสซี่ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนคิดเห็นยังไงกับแต่ละประเด็นก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกันอ้าวรีบเกินไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน